ใช่ไหม
อ่ะ อ่ะสวัสดีครับน้องชาย
ครับพี่พี่อะไร
อ่ะวันนี้วันนี้เป็นไงบ้างได้ได้เราได้ดูไหมน้องร่วมค่ายเรา
ดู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 แบบ
ตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิ
ดูดูแบบ
อ่ะพี่ขอถามมุมมองระหว่างที่ในฐานะที่ปาล์มเนี่ยเป็นนักมวยเหมือนกัน ในฐานะที่เราเป็นนักมวยนะเราไม่ต้องเอาแบบว่าเราอยู่ค่ายเดียวกันอะไรเดียวกันเนาะ
ครับ อ่าอ่าอ่าได้ได้เลย
อ่ะ เราเอาเอาฐานะที่แบบว่าเราคนดูมวยเราเป็นนักมวยเราก็ชกมวยมานาน
อ่ะ
อ่ะมุมมองของปาล์มเป็นไงบ้าง
ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือมุมมองส่วนส่วนตัวนะพี่
ครับ
คือว่า เอาแบบจริงจริงๆนะแบบไม่ไม่ได้เข้าข้างกันนะ
ครับครับเอาเอาแบบจริงเลยเราพูดแบบเป็นเป็นกลางเลยอ่ะ
ตาวันฉายก็ชนะอยู่ดีครับจะให้ต่อยมวยรูปแบบห้ายกหรือจะนวมวันก็ก็จะเพราะว่า
อ่า
อย่าลืมมาแข้งทั้งนั้นนะพี่
ครับ
แต่ที่ โจอะว่าประมาณว่าคนเขาเชียร์ คนคนเขาเชียร์เยอะก็คือแบบว่า โจสู้ดีอะแบบว่า มุมมองตอนแรกผมคิดว่า
โจยสู้ไม่ได้เลย
อ่ะเออถ้าถ้าถ้าพูดกันนะถ้าพูดอะไร
พี่ พี่ก็มองว่างั้นแต่ว่า
แต่พอเขากลายมาสูสีเอ้ยเขาชกดีเกิน
เออ เขามาดีร่างกายเขาก็ดีด้วย
เกินคาดเลยพี่
เออดีเกินคาดอ่ะ
มันเลยแบบมองให้แบบ ความคิดผม ตะวันฉายเลื่อมหน่อยพี่แต่ถามว่า
เหลื่อมนะ
โจก็ไม่ธรรมดาพี่เอาครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงอ่ะ
เออ ครับ
ก็ ไม่ได้เข้าข้างหรอกก็เหลื่อมกว่าพี่ ก็แข้งด้วยอะไรด้วยหลายหลายหลายอย่างด้วยองค์องค์ประกอบด้วย
เออ แล้ว อ่ะยกสามอาจจะโดนเราโดนหมัด
อ๋อแพ้แพ้เขา
อ่ายกสามแพ้
อ่ะไม่ต้องอะไรเลยแพ้เขาแพ้เขา
อ่ะ ยกสามคือโจโจได้อ่ะ
อ่ะแพ้เขายกสามแพ้เขา
ยกสี่อ่ะ
แค่ก็พี่ก็ที่ผมบอกอะพี่แว่นแข้งทั้งนั้นน่ะ
อ่า แข้งนะ
ครับ
แล้วก็ยกห้าอีก
คือง่ายๆก็คือ
มองภาพรวมก็คือก็ดูเหลื่อมอะเนาะ
ไม่ต้องแบบว่าไม่ไม่ไม่ดราม่าไม่อะไรก็
อืม ครับครับ
เขาก็เต็มที่เขาทั้งทั้งคู่แล้วอะพี่
อืมครับ
อย่างอย่างไอ้กันน้องเรามันก็อยากจะป้องกันแชมป์
อืม
อย่างโจเขาก็อยากจะได้แชมป์มันก็
ครับ
ผมก็
มัน
ไม่มุมมองผมผมว่าสนุกอะพี่มันมันดีมันดี
มัน ครับอันนี้คือมุมมองส่วนส่วนตัวเราเนาะ
ส่วนตัวเลยไม่มีอะไรเลย
ส่วนตัวแต่ว่าคนที่เห็นต่างเราก็ยินดีรับฟัง
เห็นต่างยังไงผม
เห็นต่างมันเห็นได้
ผมก็เห็นได้นะผมแต่
เออมันเห็นได้อยู่แล้ว
ผมเห็นว่าคอมเมนต์มันแรงครับผมยังไม่ได้ไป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 อ่านด้วย
ครับ อืม ครับ
ถามว่าเราเชียร์ใครเราต้องเชียร์น้องเราอยู่แล้วแต่ถ้าพี่แว่นให้พูด
ครับครับ
ถ้าพูดเป็นกลางเขาก็เขาก็มาดีสุดๆอ่ะ
เขามาดีร่างกายเขาก็ดีคือการเหมือนแบบว่าเขาเตรียมตัวมา
ดีเลยครับ ถูกต้องครับ
วันนี้โดยเฉพาะเนาะ
ครับแต่ถามว่า
แต่ทั้งคู่ก็คือสุดยอดแล้วแหละ
แพ้ชนะ ของเราเรื่องป่ะเพราะ
อืม
แข้งแข้งล้วน
ครับ
แต่วันนี้ไปเราเราไปไปเราเราไปเตะหลุดซะส่วนใหญ่ถ้าถ้าถ้าเราถ้าเราจะมองเป็นกลางก็แบบไม่นู่นเนี่ย
อ่า
เราก็ไปเตะเราก็ไปเตะหลุดเยอะเยอะด้วยอ่าเตะหลุดเยอะด้วย
เตะหลุดครับ แต่ว่าเราก็เป็นตัวเปิดเกมตะวันฉายก็เป็นตัวเปิดเกมเนาะ
ถูกต้องอันนี้ถูกต้องครับ
อืม อันนี้คือสูสีทางวันเขาก็บอกอยู่แล้วว่าสูสีเขาให้ตัวเปิดเกมทำ
ครับ
ครับนี่แหละคือ
ก็ได้
มุมมองของ
ก็มุมมองส่วนตัวผมเลยอันนี้
ของประกรณ์เนาะ
ครับมุมมองส่วนตัว
นี่ก็คือ ยอดมวยอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วน้องชายมีรายการเมื่อไหร่
วันที่ยี่วันวันที่ยี่แปดครับ
ยี่แปดกับ ลาฟี่ปะ
ใช่ครับ
โอ้ยลาฟี่ในสมัยมวยไทยห้ายกนี่เคยชกกันไหม
เคยชกสามยกด้วยกันครับ
อ๋อสามยก
ผมแพ้เขามามา มารอบครับ
อ๋อเคยชกสามยกมวย
ครับ
มวยที่ชกที่ไหนที่ที่ไทยหรือว่าที่ต่างประเทศครับ
ที่ไทยครับที่ภูเก็ตครับ
อ๋อ อ๋อที่ภูเก็ตมวยเป็นมวยสามยกช่วงนั้นเราน่าจะหยุดไปแล้วมั้งแล้วก็กลับมาต่อยอีกใช่ไหม
ครับประมาณนั้น
อ๋อช่วงเราพีคๆก็คือ
ไม่ไม่ได้ชกครับ
ไม่ได้ชกกัน
ครับ
โอเคครับน้องชายขอบคุณครับ
ครับ